ดูเด็กไม่นอนจะ5 ทุ่มแล้วนี่ อ่ะเร็ว เดี๋ยวแม่จะส่งให้พี่แพนพี่จูนดู ยิ้มก่อน เร็ว เร็ว
มองก่อน เฮ้ยยิ้มหน่อยดี
คือ อ่ะเร็วเดี๋ยวแม่จะส่งให้พี่แพนพี่จูนดูเร็ว ยิ้มหน่อยเร็ว <laughs> อ่ะยิ้มหน่อยเร็ว โอ้ดีดดีดดีด อ่ะยิ้มหน่อยเร็ว อ่ะยิ้มหน่อยเร็ว เดี๋ยว เอา เอาเร็ว จะหลับกี่โมงกี่ยามเนี่ย